ช่วงนี้เรามาติดตามในเรื่องของประเด็นดินฟ้าอากาศกันนะครับก็สรุปสั้นๆว่าในส่วนของภาคตะวันออกเรานั้นอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยในบางพื้นที่นะครับเรายังคงมีความชื้นนี่แหละครับคือเป็นส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนว่าภาคตะวันออกเรามีสถานะที่ พืชสามารถเจริญเติบโตได้ไม่ได้ร้อนไม่ได้แรงโดยเฉพาะความชื้นสัมผัสในอากาศ และนี่เป็นช่วงของการใกล้ระยะเวลาเก็บเกี่ยวฝนทิ้งช่วงบ้างก็จะดีนะครับเพราะว่าเท่าที่ติดตามโรคผลเน่านั้นมีการระบาดที่ รุนแรงขึ้นแล้ว ในส่วนของข่าวสารด้านการตลาดครับจากกรณีกระแสโซเชียลกระแสข่าวที่ออกมากระหน่ำในเรื่องของกรณีปัญหาทุเรียนอ่อนข่าวสารในการตั้งด่านศาลการนำพารางวัลนำจับก็เป็นส่วนหนึ่งในมาตรการในการป้องกันก็มีผลเช่นเดียวกันครับทำให้ราคาทุเรียนนั้นอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยนะครับในการอ่อนตัวนั้นผมมองว่าเป็นประเด็นในเรื่องของปริมาณที่กำลังจะเข้าสู่ตลาด ถ้าเราจะพูดถึงทุเรียนที่จะเข้าสู่ตลาดจริงๆก็อยู่ในสัปดาห์หน้าคือในเดือนพฤษภาคม เราจะเริ่มเห็นทุเรียนที่มีคุณภาพได้ปริมาณการเก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้น ก็เลยเกิดประเด็นในเรื่องของทุเรียนที่เก็บเกี่ยวหรือทุเรียนอ่อนคือจริงๆเนี่ยขออธิบายง่ายๆครับว่าถ้ากรณีการ เจตนาหรือการตั้งใจในการเก็บเกี่ยวทุเรียนอ่อนเนี่ยมันก็ต้องเก็บทั้งรถเก็บทั้งคันเก็บทั้งตู้นะครับ ส่วนกรณีการผิดพลาดเนี่ยมันก็จะปนเข้ามาอยู่สัก 10% อย่างเช่น 1,000 กิโลเนี่ยอาจจะปนมาสัก100 กิโลตรงนี้เนี่ยเป็นความสามารถของผู้เก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องไปดูประเด็นเจตนาตรงนั้นที่ท่านเห็นเป็นปริมาณมากเนี่ยอาจจะเป็นการคัดออกแล้วมารวมกันนะครับแล้วก็ กลายเป็นทุเรียนอ่อนในปริมาณมากเช่นเดียวกันเพราะโดนคัดออกจากกรณีที่คุณภาพไม่ได้ ก่อนอื่นก็อยากจะนำเรียนครับว่าในส่วนทุกวันอาทิตย์นี้รายการของเราได้รับการสนับสนุนจากบริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทปุ๋ยชาลี SPC บริษัท UPL ประเทศไทยจำกัดและบริษัทปุ๋ยเรือใบไข่มุกนะครับบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดซึ่งก็ต้องนำเรียนฝากในส่วนของผลิตภัณฑ์ไว้ ซึ่งในส่วนของทุกๆบริษัทนะครับหลังจากที่เรามีประเด็นปัญหาในด้านของการส่งออกทุเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารเคมีตกค้างในเรื่องของคราบสารเคมีในเรื่องของคุณภาพสีผิวความสะอาดการสุกแก่ในทุกวันนี้ก็อยากจะนำเรียนครับว่าในแต่ละบริษัทเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ออกมามากมายเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มใหม่ๆอย่างกรณีของบริษัทโซตัสก็จะมีตัวทำละลายตัวที่ทำให้ไม่เกิดการเกิดคราบตัวที่จะทำให้ผิวภายนอกไม่แตกชะลอการสุกแก่ในการแตกแต่ การเจริญเติบโตภายในเป็นปกติ หรือว่าจะเป็นในกลุ่มของปุ๋ยนะครับ ซึ่งต้องนำเรียนว่าปุ๋ยที่นำมาจำหน่ายในร้านชัยพฤกษ์ทั้งหมด เรามีการตรวจสอบมีแหล่งที่มามีการขึ้นทะเบียนถูกต้อง ก็ปลอดภัยสบายใจกรณีการตกค้างของทั้งแคดเมียมทั้ง BY2 นอกจากนี้ในส่วนของกลุ่มปุ๋ยทางใบก็ต้องนำเรียนครับว่ากรณีกลุ่มปุ๋ยทางใบนั้นท่านใช้ได้อย่างสบายใจ เพราะว่ากระบวนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนูไฮเอ็นนูแท็กซุปเปอร์เคหรือจะเป็นในกลุ่มของปุ๋ยชารี หรือจะเป็นกลุ่มของบริษัทต่างๆ จะปลอดภัยจากกรณี การตกค้างของสารทั้งสิ้นนะครับทั้งนี้ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบ ที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพ ติดใจ ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทย ในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก UPL เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน 3 พลังบวก 12 6 24 ปุ๋ยไนเตรตซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนักสีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร 12 6 24 ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท็อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก DF ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบินนวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยี ป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียม ไตรเด็ก DF สารแมงโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยี อนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็ว ไม่ฟุ้งกระจาย เพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืช ในอัตราการใช้เอวิโต้100 ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่ว หรือใช้เอวิโต้100 ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วต้น นอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปธอร่าแล้ว ยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้ง และโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วย สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะหาซื้อได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้เป็นประเด็นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับในเรื่องของกรณีสารปรับปรุงดินที่ผมได้อธิบายไว้แล้วว่าเป็นส่วนของวัตถุประสงค์ก็คือต้องการลดความเป็นกรดเป็นด่างของดินต้องการที่จะเติมธาตุอาหารลงไปภายใต้เงื่อนไขที่จะต้อง ทำความเข้าใจกัน แต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งในเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ย เราทราบกันครับว่าการที่เราจะเอาคุณสมบัติพิเศษของธาตุเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ประโยชน์ ก็จะมีกระบวนการสกัดเอาสารที่เป็นประโยชน์ออกมา การสกัดสารเหล่านี้เนี่ยถ้าเราปล่อยแบบธรรมชาติหมายความว่าการไถ่ธาตุอาหารลงไปในดินการใส่สารปรับปรุงดินเข้าไปมันมีจุลินทรีย์ย่อยสลาย แล้วก็ใช้ระยะเวลาย่อยสลายในดินแล้วก็เป็นประโยชน์กับพืชในรูปของอนินทรีย์ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีจุลินทรีย์ที่สามารถเอามาเข้าสู่ขบวนการผลิตไปย่อยสลายปัจจัยเหล่านี้ ให้ปัจจัยเหล่านี้เมื่อถูกย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์แล้วก็จะเป็นสารที่เป็นประโยชน์กับพืชทันทีนี่คือเทคโนโลยีในปัจจุบันซึ่ง เดิมนั้นเราได้นำเรียนไปในเรื่องของบริษัทบูฟรอกอินเตอร์เคมแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างก็จะเป็นในส่วนของคำแนะนำจากบริษัทราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ในกระบวนการหมัก เราก็จะเอาจากปลาบ้างจาก พืชผักบ้างจากผลไม้ที่เน่าเสียบ้างหรือจากแหล่ง วัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาหลังจากนั้นเราก็จะใช้เชื้ออย่างเช่นเชื้อพอดอเชื้อ พอดอต่างๆอันนี้คือยกตัวอย่างเชื้อเหล่านั้นก็จะมาทำการหน้าที่ในการย่อยสลาย อะไรย่อยสลายวัตถุดิบที่เรานำมาหมักจะเป็นปลาจะเป็นพืชจะเป็นผลไม้จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งหรือบางครั้งบางอย่างเนี่ยท่านก็ไปเอาสูตรสำเร็จสูตรหมักไข่หมักอะไรก็แล้วแต่ครับในความหมายของผมกำลังอธิบายว่านั่นคือการนำเอาจุลินทรีย์มาเพื่อการย่อยสลาย แล้วก็ให้วัตถุดิบเหล่านั้น เมื่อย่อยสลายเสร็จก็จะเกิดกระบวนการ มีคุณสมบัติเป็นในส่วนของน้ำตาลคาร์โบไฮเดรต โดย การทำงานของแบคทีเรียบางชนิด อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน ถ้าอย่างนั้นมันก็จะเหมือนผลิตภัณฑ์ของ Blue Fox Interchem จำกัดสิ ไม่เหมือนครับ ในกรณีของสิ่งที่เรากำลังจะอธิบายต่อคือ เป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมก็ได้ของในส่วน ประเทศเกาหลี ให้เข้าใจว่าจุลินทรีย์ ที่นำมาย่อยสลายนั้น เป็นแต่ละชนิดไป ไม่ได้ใช้เป็นสูตรรวม นะครับ แล้วก็ในส่วนของวัตถุดิบที่นำมาสกัดก็จะมีคุณลักษณะพิเศษ ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นกรณีของปลาดาว พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่าคุณลักษณะพิเศษของปลาดาวนั้นเวลาที่เราตัดส่วนเนื้อเยื่อออกไปเมื่อไหร่ เขาก็จะสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ สร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่นั้นก็คือสารชนิดพิเศษที่อยู่ในคุณสมบัติของปลาดาวคือสร้างเซลล์อันใหม่ขึ้นมา เมื่อเป็นเช่นนี้ บรรดา นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญในส่วนของ บริษัทผู้ผลิต ก็จะเข้าไปทำการศึกษาว่าในสารในปลาดาวนั้นเขามีสารอะไร นั่นคือส่วนเป้าหมาย หลังจากนั้นก็ทำการศึกษาต่อว่าแล้วเราจะเอาจุลินทรีย์หรือเอา ส่วนของเชื้อตัวไหนเนี่ยไปย่อยสลายและสกัดสารตรงนี้ที่อยู่ในปลาดาวออกมา แล้วก็นำเอาสารเหล่านี้มาเป็นผลิตภัณฑ์ อาจจะยกตัวอย่างเช่น Startech ก็คือสารในส่วนของอัลฟาอะมิโน รวมกับในส่วนของสารลักษณะพิเศษ ที่จะไปทำหน้าที่อะไร นี่เป็นประเด็นนะครับ ก็คือเรื่องของการสร้าง เซลล์ขึ้นมาใหม่ เมื่อเราสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ก็เปรียบเสมือนกับเราไปกระตุ้นระบบรากเมื่อรากหมวกรากส่วนชำรุดเสียหายเมื่อใส่สารตัวนี้ลงไปเขาก็จะมีหน้าที่ในการสร้างรากใหม่ขึ้นมา นี่คือความหมายของการใช้ จุลินทรีย์ ไปทำการย่อยสลายเพื่อสกัดสารพิเศษที่อยู่ในตัวคุณสมบัติแต่ละส่วนแต่ละส่วนไป ที่ผมยกตัวอย่างเช่นปลาดาวก็คือการเร่งการสร้างรากอ่อนการแตกรากใหม่เมื่อรากใหม่แตกยอดใหม่ก็ต้องแตก แล้วก็เป็นการฟื้นฟูสภาพต้นหลังการเก็บเกี่ยว แต่ผลิตภัณฑ์ที่ออกมานั้นทางในส่วนของ Blue Fox Interchem ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำมาจาก ประเทศเกาหลีนั้นเขาก็จะเติมสาร ตัวอื่นลงไปเพื่อที่จะให้คุณสมบัติตรงนี้ครบถ้วนก็คืออัลฟาอะมิโน 20 ชนิด ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างต่อไป อีกสักหนึ่งผลิตภัณฑ์ กรณีของการที่เราต้องทราบนะครับว่าใน ส่วนของประเทศเกาหลีเนี่ยเขาจะมีพืชชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่า มิลเวช เป็นลักษณะของพืชที่ มีสภาวะ ไม่ว่าจะดินฟ้าอากาศจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เขายังคงสามารถดำรงชีวิตและเจริญเติบโตได้ อย่างมีคุณภาพ พืชชนิดนี้เนี่ย ทางนักวิชาการในส่วนของ บริษัทที่ทำการเป็นผู้ผลิตเขาก็เข้าไปทำการศึกษานะครับ ไปทำการศึกษาว่าใน พืชมิลเวชเนี่ย เขามีสารอะไรที่ทำให้พืชเหล่านี้มีความสามารถคงทนต่อการเจริญเติบโตต่อสิ่งแวดล้อม เขาก็ไปพบสารชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ในส่วนของตัวพืชชนิดนี้ ก็ต้องไปหาจุลินทรีย์เนี่ยมาทำการย่อยสลายหรือสกัดเอาเฉพาะสารตรงนี้ออกมา ดังนั้นต้องเข้าใจนะครับว่าอย่างกรณีปุ๋ยหมักน้ำหมักเปียกอะไรก็ตามหรือหมักแห้งอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นการหมักเพื่อย่อยสลายแต่ในกรณีของผลิตภัณฑ์ที่ เรากำลังนำเสนอนั้นเป็นการสกัดเอาสารชนิดพิเศษที่อยู่ในส่วนของเป้าหมายตรงนี้ออกมา เพื่ออะไรออกมาเพื่อที่จะนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ในด้านของการเกษตร ดังนั้นเขาก็ศึกษาไปพบว่าที่รากของมิลเวชตัวนี้เนี่ย มันจะมีเชื้อไลโซเบียมมากมายเชื้อไลโซเบียมเหล่านี้ จะมีหน้าที่อะไรจะมีหน้าที่การไปดึงไนเตรตหรือไปดึงไนโตรเจน ที่อยู่ในรูปของไนเตรต นำมาใช้ ให้กับรากรากก็ดูดซับเข้าไปเพื่อการเจริญเติบโต ดังนั้นในผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจึงอธิบายให้เห็นว่ากรณีการใช้จุลินทรีย์เพื่อไปย่อยสลายสารชนิดพิเศษตรงนี้แล้วเอาสารพิเศษนี้มาร่วมกับผลิตภัณฑ์ในการที่จะใช้ในการส่งเสริมการเจริญเติบโตหรือฟื้นฟูสภาพต้นที่ทรุดโทรมหลังการเก็บเกี่ยวหรือสภาพต้นที่เจ็บป่วย กรณีเมื่อเราได้สารสกัดตรงนี้จากในส่วนของพืชชนิดนี้แล้วเนี่ยนะครับก็เอามาร่วมกับสารสกัดจากสาหร่ายนะฮะแล้วก็สารสกัดจากต้นมิวเวส กลายเป็นสารผลิตภัณฑ์ขึ้นมาที่ชื่อว่าชาอุนยอง เมื่ออธิบายมาถึงตรงนี้พี่น้องเกษตรกรก็เริ่มที่จะเห็นภาพเริ่มที่จะเข้าใจนะครับว่าอ๋อผลิตภัณฑ์ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เอามาย่อยสลายแต่เป็นการสกัดสารขึ้นมา ซึ่งในการสกัดสารเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะไปกระตุ้นให้พืช ทำงานได้อย่างดีไม่ใช่แค่นี้ก็จะหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องมาเป็นสูตรสำเร็จ ดังที่ได้อธิบายว่าตัวชาอุนยองเนี่ยเอามาใช้แก้ปัญหาต้นโทรมภายในชาอุนยองจะมีสารสกัดจาก ต้นมิวเวส 40% และมีสารสกัดจากสาหร่ายอีก 60% ทีนี้มาดูต่อครับ ในผลิตภัณฑ์ที่เราอยากจะให้ท่านเห็นภาพเข้าใจเอาอย่างยกตัวอย่างอีกส่วนหนึ่งสารกระตุ้น หรือสารที่จะนำมาใช้ขยายใบดอกผล คือ Reactor พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่าในกระบวนการที่ พืชจะเจริญเติบโตเนี่ยมันจะต้องมีสารที่ไปกระตุ้นเซลล์ สารที่จะไปกระตุ้นเซลล์นั้น เขาก็จะไปทำหน้าที่ในการส่งเสริมกระบวนการเมตาบอลิซึม คือกระบวนการสังเคราะห์แสง การขยายเซลล์แบบฉับพลันนั้นมันจะเป็นสารชนิดพิเศษ เขาเรียกว่าเป็นเอนไซม์ของพืช เอนไซม์ตัวนี้ผลิตจากไหนผลิตจากจุลินทรีย์นะครับไปทำการย่อยสลายเอา ตัวเอนไซม์ตัวนี้ออกมาจากพืชแล้วก็นำมาเป็นผลิตภัณฑ์ ใช้ในการกระตุ้นให้เกิดการขยายตัวของเซลล์ ให้ใหญ่ขึ้นให้เร็วขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์แสง ดังนั้น พอมาเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือเราก็จะนำมาใช้เพื่อร่วมกับปัจจัยอย่างเช่นกรณีปุ๋ยราชสีห์นะครับอาหารเสริมหรือจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วเราก็ใช้ reactor เข้าไปเสริมเพื่อกระตุ้นเซลล์ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างถามว่าแล้วสารที่อยู่ใน การที่จะไปกระตุ้นเซลล์ให้เกิดการขยายตัวได้อย่างรวดเร็วเนี่ย มันคืออะไรก็คือเอนไซม์ของพืชนั่นเองนะครับ ผมเคยนำเรียนแล้วว่าเอนไซม์ของพืชเป็นพลังงานที่สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิต เราก็ต้องมาอธิบายเรื่องนี้ ในกรณีของจุลินทรีย์แต่ละตัวแต่ละตัวนี้ที่เรายกตัวอย่างจะเป็นชาอุนยองจะเป็นในส่วนของ สตาร์เทคหรือจะเป็น reactor จะเป็นลีกาเนี่ย จะเป็นจุลินทรีย์คนละชนิดกัน จุลินทรีย์แต่ละชนิดก็ไปทำหน้าที่ที่มีความแตกต่างกันแล้วก็ไปย่อยสลายสารที่อยู่ในคุณสมบัติของพิเศษแต่ละพืชแต่ละพืชหรือแต่ละสัตว์เนี่ยที่เป็นลักษณะพิเศษ นำมาเป็นผลิตภัณฑ์ร่วมกับในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในด้านของการเกษตร เรามาดูในส่วนของอีกส่วนหนึ่งครับอย่างยกตัวอย่างเช่นหลายท่านจำได้นะครับว่าผมเคยนำเสนอว่ามูจิแก มูจิแกคืออะไรมูจิแกก็คือน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วน ซึ่งก็จะมีส่วนสำคัญในการให้พลังงานทันที สามารถที่จะนำใช้ประโยชน์ได้ทันที แล้วก็ไปช่วยกระตุ้นหรือทำให้พืชได้รับพลังงาน ที่สำคัญก็คือ มูจิแกนั้นเป็นการใช้จุลินทรีย์ไปสกัดนะครับไปสกัดเอามาจากพืช ดังนั้นจึงไม่มีกรณีของการตกค้าง การตกค้างคือหลายท่านพอบอกว่าน้ำตาลทางด่วนมันก็ต้องเป็นเชื้อราสิ แต่สำหรับกรณีนี้เป็นจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายมาจากพืชเพราะฉะนั้น จึงไม่มีปัญหาในเรื่องของการตกค้าง ประโยชน์ของการใช้ก็คือเป็นการเสริมพลังงานทางด่วนในช่วงที่เกิดภาวะวิกฤตต่างๆไม่ว่าฝนตกฟ้าปิดดินแฉะมีอาการถ่ายใบมีการแตกใบอ่อนที่ผมเคยนำเสนอตั้งแต่ตอนน้ำท่วมนะครับ ก็จะเกิดการ ปัญหาคือขาดแคลนพลังงาน หลังจากน้ำลดเราก็ต้องให้ในส่วนของน้ำตาลทางบวชก็คือมูจิแกเข้าไป ดังนั้นจึงเข้าใจว่าน้ำตาลทางด่วนหรือ น้ำตาลคาร์โบไฮเดรตของบริษัทบูฟ็อกคือมูจิแกเนี่ยเป็นกรณีของการนำจุลินทรีย์ไปย่อยสลาย แล้วนำเอาสารเหล่านั้นมาเป็นผลิตภัณฑ์พิเศษ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยอะไรอย่างมูจิแกเนี่ยจะเป็นโปรตีน นะครับ hydrolysate 25% มี alginic acid ตรงนี้นี่ก็จะอีก 20% นะครับมีในส่วนของ steviol complex อีก 50% และมีส่วนของไตรเมทิลไคโตซาน อ้าวมีไคโตซานด้วยเหรือเป็นสารสกัดนะครับของไคโตซานกลายเป็นสูตรพิเศษขึ้นมาเป็นน้ำตาลทางด่วนมูจิแก นี่ก็คือยกตัวอย่าง ผลิตภัณฑ์อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเกิดจากกระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์ย้ำนะครับว่าจุลินทรีย์แต่ละชนิด จะแตกต่างกัน ที่จะนำไปใช้สกัดสารชนิดพิเศษที่ออกมาจากพืช แต่ละชนิดย่อมแตกต่างกันเช่นเดียวกัน เรามาดูอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับอย่างเช่น กรณีของ สารซีติน สารสกัด จาก สาหร่ายสีแดง เราสกัดเพื่ออะไร พี่น้องเกษตรกรครับเราก็ต้องเข้าใจว่าในสารสกัดจากสาหร่ายเนี่ยเราคงทราบครับว่ามันจะมีฮอร์โมนในส่วนของออกซินจิบเบอเรลลินและไซโตไคนิน อันนี้คือในตัวสาหร่าย แล้วเราก็จะมีกระบวนการหาจุลินทรีย์ส่วนหนึ่งเนี่ย ที่จะเข้าไปทำการย่อยสลายคือการย่อยสลายเนี่ยไม่ใช่ย่อยสลายเพื่อให้เน่าเปื่อยนะครับต้องเข้าใจว่าเอาจุลินทรีย์นี้ไปสกัดเอาสาร จากในส่วนของ ในสาหร่ายสีแดง ดึงเอาไซโตไคนินออกมา ดึงเอาไซโตไคนินออกมาเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์เหล่านี้จึงเป็นสารชนิดพิเศษ อีกกลุ่มหนึ่ง เมื่อเอาไปหมักย่อยสลายสกัดสาหร่ายสีแดงดึงจุลินทรีย์ เหล่านั้นก็จะไปสกัดสารไซโตไคนินออกมาจากในส่วนของสาหร่าย ซึ่ง สารตัวนี้ชื่อว่าซีเอติน ซีเอตินก็คือสารส่วนย่อยนะครับที่อยู่ในกระบวนการในสารไซโตไคนิน ก็เลยกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของซีเอติน ดังนั้นในซีเอตินก็คือสารเปิดตาดอก หรือสารกระตุ้นการแตกตาดอก ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสารสกัดสาหร่ายสีแดง 8% แล้วก็ฮอร์โมนในกลุ่มของไซโตไคนินที่ชื่อว่าซีเอตินที่เหลือนะครับ อันนี้เป็นสูตรพิเศษ ที่ใช้ในการ ส่งเสริมการออกดอก หรือเราเรียกเปิดตาดอกหรือดึงดอกก็ได้ นี่คือส่วนที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นเพื่อให้เกิดความเข้าใจตามประเด็นคำถามว่า ผลิตภัณฑ์ของ บูฟ็อกอินเตอร์เคมเนี่ยเหมือนกับที่เราไปใช้ หมักน้ำหมักไข่หมักปลาหมักพืชนะครับ สูตรต่างๆที่อยู่ในภาวะโซเชียลในปัจจุบัน ผมตอบเลยว่า ถ้าพูดถึงความหมายเนี่ยมันก็คือเหมือนกัน แต่ ความจริงแล้วแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะสิ่งที่เรานำไปหมัก เป็นการ หมักเพื่อให้เกิดการย่อยสลาย เมื่อย่อยสลาย วัตถุดิบที่ นำมาหมัก เขาก็จะปลดปล่อยสิ่งที่เป็นประโยชน์ออกมา ในตรงนั้น แต่ สำหรับในส่วนของกรณีผลิตภัณฑ์จากบริษัทบูฟร็อกอินเตอร์เคมจำกัด เป็นการเอาจุลินทรีย์เฉพาะตัว ไปย่อย สกัดเอาสารที่เป็นคุณลักษณะพิเศษ ในแต่ละส่วน ของวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นพืชไม่ว่าจะเป็นสัตว์ หรือจะเป็นสารอะไรก็ตาม เอาเฉพาะสารที่เป็นคุณลักษณะพิเศษออกมา อย่างเช่น สารซีเอตินนะครับ ไปสกัดเอาสารไนโตรเจน หรือในส่วนของจุลินทรีย์ ที่เป็นเอนไซม์ของพืช หรือจะไปย่อยสลายเอาในส่วนของตัว ไลโซเบียม ที่อยู่ในหมวกราก หรือจะเอาสารชนิดพิเศษที่เป็น จากปลาดาวนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ในปัจจุบัน นี่คือรายละเอียดที่ผมตอบเป็นประเด็นสาระให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจว่าการใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายจะย่อยจุลินทรีย์คนละอย่างคนละชนิด และจะย่อยเอาเฉพาะสารที่เป็นคุณลักษณะพิเศษของในแต่ละส่วนที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในทางเกษตร แล้วก็นำมาร่วมกับกลุ่ม ปัจจัยอื่น กลายเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของ Blue Fox Interchem จำกัดสำหรับวันนี้ของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ